ลงทุน100กว่าบาทครับ
แม่นครับแม่น ปลาหมึกกะ ไปใส่อันใส่เอานี่
พวกเอา หลังนี่หลังสานี่ครับ
ขอบสานี่ เดี๋ยวมือหน้าสิมาตกให้เบิ่ง เออแน่ๆ
สวัสดีครับอยู่กับอาตีครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมโกพี่ครับผม วันนี้เราสิได้หยังกินกันมื้อนี้
กุ้งนะครับกุ้งกับปลาหมึกนะครับ
แซ่แล้วพี่น้องแซ่แล้ว
เอาแซ่บ
โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะเอาแม่เอาแม่ลุยแม่ เดี๋ยวบอกหัวเขียวใส่ก่อนเด้
ๆนี่ครับ <laughs> หัวเขียวนี่น้ำจิ้มครับตำเองนะครับ
โอ้ยใส่ดินน้ำก่อนจักบาทก่อนเอาก่อนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
จาน
ของดีเด้อนี่เด้อ พี่ น้ำ มันจะแสบเนาะ นกใส่โหลดเป็นยังล่ะ
เอาเลยตามสบาย
โอ้ยเด้อครับเด้อกุ้ง ใหญ่ๆเลย นี่ได้มาแต่หลังนี่ ของแท้อีหลี
ลงไง
สุดยอด ไม่ได้กูดเลย
ตาแตกด้วยข่อย
ใช้กักว่ะ มันเข้ากันดีเนาะ
เปรียบซีฟู้ด
สดดีป่ะ อู้ยหนวดไหม หลากมันเบิดพอแม่หนวดด้วยตัวนี้พี่ครับพี่ หนวดนี่ไง เฮ้ย เป็นไง อู้ว่ะคือเหงาเถอะล่ะ เอารถเนาะ มานำรถ
อื้อหือ
ลูกกรอบ กรอบดีดีครับ มาครับมา พี่
กระเทียมครับ
โอ้ย เป็นไงเสียเจ้า
จานแห้ง
เนาะ ไม่มีข้าวเลยครับ เอ้ย ที่เด็ดอีหลี เอ้ยบักใหญ่ๆนี่ เบิด
เผ็ดบ่ หนอนใหญ่ได้
เต็มคำ
เมื่อนี้เลยไป เต็มปากเต็มคำ เดี๋ยว โฟกัสให้เพิ่นมึงไง
ใส่เพิ่นมึงกันนะ เออมาเด้อครับกินน้ำกัน ไปใส่ตัวมึงกันนะ ของหายาก ใส่เอาอยู่สานี่ เฮ้ย ปลูกเองครับผักปลูกเอง ปลอดสาร อืม
สุดยอด
เกิดจัดดีเนาะ คนนำ พวกกันในเพิ่นเนี่ย โอ้ย Very good ครับ very good น่าแตกเบิดโอ้ย
เผ็ดดิ
เผ็ดบ่ ที่เด็ดของเพิ่นเนาะ เฮ็ดเองบ่เจ้านี่
ให้แดงครับ
โอ้ เด็ดเด็ดเด็ดครับเด็ดนี่ ผมบอกใหญ่เด้อนี่เด้อ โอ้ย โอ้ย มันเจียวกันเลย ลองกันไป แก้เผ็ด ใจดีเนาะกระเทียม
แก่ข้าวครับ
เสียงนกครับ มาเลยครับมาเด้อบรรยากาศช่วงค่ำ อยู่ ทุ่งนาเสอาครับ โอ้เผ็ดบ่เจ้า
ตาแตกครับ
นี่หนวดเข้าไปอีกกัน นี่ครับนี่ เอ้ย มันบ่ได้เผ็ดซื่อๆเด้นี่ครับ มันแซ่บ เศร้าบ่ได้ ไอ้กระเทียมลองมือ
ปักแดง
จังซี่เลยแจ่วเจ้านี่ มาถึงข้างเจ้า
ตาแตกเลยพี่น้อง
โอ้ว่ะ มันสู้ดีเนาะกับกระเทียมเนาะ
สุดยอด หนามมันครับ
มาเด้อผู้ใดอยาก ไปกำลังมองหาแนวกินแซ่บๆนี่
ไปเฮ็ดกินได้นะครับแบม
ง่าย
ลงทุน100 กว่าบาทครับ
แม่นครับแม่น ปลาหมึกกะ ไปใส่อันใส่เอานี่
ตกเอา หลังนี่หลังสระนี่ครับ
ขอบสานี่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาตกให้เบิ่ง แน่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 เอ้ย มันแซ่บหลายติล่ะ
เกือบบ่ได้กินต่อนะครับ
โอ้ย
เริ่มอิ่มมาได้เนี่ย เบิ่งมือกะ อยู่อะครับ
หมดยัง นี่ไง
กุ้ง โอ้ปลาหมึกบ่ผิดครับ <laughs> หัวเขียวไปใส่เบิดล่ะหัวเขียว
มันย่านแก้วมันอยู่ ไม่ได้
สุดยอด
ผ่านข้างนอกรอบนี้เนาะ มักจะบักเกียงเอาไว้
คลิปหน้ากินมะระบ่
ของแซ่บอ่ะ ข้อยเห็นเขากินหลายคนอยู่ข้อย ว่าท่านร่องอยู่ไหม จัดเบิ่งบ่
เอาสั่งกันเลยตัว
พี่น้องกันเบิ่งเนาะ เอ้ยมาครับมา ใส่เบิ่งกันนะ สดๆครับสดๆ เพิ่นว่าเพิ่นได้มาเดือนนี้นี่ สานี่ ใส่เบ็ดเอาบ่หรือจังได๋ นี่
มุดน้ำจับเอา
เว้ย นี่ หากินง่าย
ข่อยอิ่มเลย
เป็นไงครับเนาะ
ไปอิ่มหรอบ่
สิปิดให้เพิ่นนั่นล่ะอัน มันคงสิเอาหลายครับ
ตาแตกเลย
เป็นไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับเด้อ
คลิปนี้เนาะคลิปแรกของเฮาเนาะ
คลิปแรกเลยนี่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ น้องใหม่ครับ
น้องใหม่น้องใหม่ มีนามมาหยังก็น้องใหม่ ซื้อหยังก็เจ้า
ซื้ออาร์ตีครับ
นั่น
เจ้าละซื้อหยัง
โกพี่ครับโกพี่ แล้วอยู่ภาคกินภาคเที่ยวครับ โอ้หลายครับ สุดยอดพี่น้องสุดยอด
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ
ปิดซะปิดยังไงล่ะเฮา ปิดบ่อยากเด้
ไปแล้ว